กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพจุติลงมาแล้ว ลูมิไนซ์ มังกรขั้นเทพ
เดียวสว่านคือโซ่แห่งสายสัมพันธ์ลูมิไนซ์ โอ้โห ไฟโรภาคีสายสัมพันธ์
บัดดี้ไฟ
Raise the flag เอนเชนท์เวิลด์
Raise the flag ดราก้อนเวิลด์
ขวาดัสนีอากิโตะ
กาแกทัวดราก้อน
นักสู้ยูกะที่เริ่มก่อนใช้กราเบตทำเป็น2 damage แล้วจบ turn ค่ะ
จบ turn ของฉันแล้ว
เข้า turn ของฉัน Draw Charge and Draw สวมใส่ขวานภาคีวายอัน เฮ้ย ขอทาเทงามิไปช่องซ้าย
พาม อึ้งไปเลยสิท่า
ขอฮาระฮาระไปช่องกลาง
พอท้องอิ่มพลังใจก็เต็มเปี่ยมได้เวลาลุยกันแล้ว
บัดดี้คอขวาดัสนีอากิโตะไปช่องขวา
นักสู้มาซาโตะ buddy call ได้ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย buddy gift
พวกเราภาคีมังกรสายสัมพันธ์ขอสาบานว่าจะร่วมสู้ไปพร้อมมาซาโตะ
โอ้ สบาน
ทั้งเรื่องน่ายินดีทั้งเรื่องเศร้า รวมถึงความแข็งแกร่งพวกเราพวกพ้องจะแบ่งปันให้กัน
ดราก้อนแชร์
ไงเล่าเท่านี้พลังของพวกเราทุกคนก็ถูกคล้องไว้ด้วยกันแล้ว เริ่มด้วยทาเทงามิโจมตีใส่ fighter
ขออาละวาดหน่อยนะอย่าว่ากันนะ
พลังชีวิตของนักสู้มาซาโตะเพิ่มขึ้น2หน่วยค่ะ
Double Attack ของทาเทงามิโจมตีแล้วพลังชีวิตฉันก็จะเพิ่มอีก คราวนี้ฮาระฮาระตานายแล้ว
คุงกะทิพีเกิด
Double Attack
อยู่
ไงเล่า
มังกรสายสัมพันธ์มังกรสายสัมพันธ์ดราก้อนแชร์
ตอนนี้ความสามารถที่เรียกว่า Dragon Share กำลังทำงาน การ์ดที่มี skill Dragon Share สามารถใช้ความสามารถของกันและกันได้ ใน turn นี้การ์ดทั้งหมดของมาซาโตะจะมี power เพิ่มขึ้น 3,000 ได้รับ skill Double Attack และเมื่อโจมตีจะได้พลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย ทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของ Dragon Share นั่นเอง
อากิโตะโจมตี fighter เลย
โอ้ตอนนี้จิตวิญญาณต่อสู้ของฉันกำลังลุกโชนอยู่เลย
รวมแล้วอากิโตะมี4 critical เหลือพลังชีวิตแค่2หน่วย นักสู้ยูกะจะจอดป้ายแค่นี้งั้นเหรอ
หนึ่งไงล่ะอากิโตะปิดฉากได้เลย ฉากได้เลย
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
ป้องกันสำเร็จ นักสู้ยูกะป้องกันไว้ได้สำเร็จค่ะเข้า turn ของนักสู้ยูกะ call กาเบิร์ดมาที่ช่องซ้าย จากนั้น
Buddy call กาแกนทัวร์ดราก้อนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน Buddy Gift
ไรดราก้อนเบรด
มาได้แค่นี้ยังก็เลยเนี่ยอุตส่าห์บอกว่าจะมีรอบหน้า
กินเยอะไปหน่อยก็เลยมีอาการจุก
พลังชีวิตของนักสู้มาซาโตะลดไปเพราะ Dragon Blade ค่ะ
กาเบิร์ดโจมตีใส่ fighter
ลุยแล้วนะบอส
กาก้าโจมตีใส่ fighter
ด้วยความยินดีย่า เฮ้ย
มาซาโตะจะต้องโหมบุกเข้ามา turn หน้าแน่ๆ
ยูกะได้ตัดสินใจแล้ว
ที่จะใช้คือใบนี้ Change กาแกทัวร์ดราก้อน Sonic Mode
Sonic Mode
เปลี่ยนร่างแล้วค่ะแถมเป็นบทใหม่ที่ไม่เคยใช้ด้วย
เมื่อข้าอยู่ใน Sonic Mode ได้พลังชีวิต2หน่วย และเมื่อลงสนามด้วย GEVO จะสามารถจั่วการ์ดได้อีก2ใบ
นักสู้ยูกะฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย Sonic Mode
กาก้าโจมตีใส่ fighter
ด้วยความยินดีย่า
อย่าคิดว่าไม้ตายของฉันมีแค่ดราก้อนชาอย่างเดียวเชียวล่ะเอาอากิโตะกับทาเทกามิในสนามฮาระฮาระกับทาเทกามิใน drop zone YX แล้วก็ไคนะเข้า soul จ่าย2 gauge call ขวานอัศนีสไปรัลคิงอากิโตะไปช่องกลาง
ว้า ตอนนี้ร่างของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
ขวานอัศนีสไปรัลคิงอากิโตะสาย3 power กับ defense 7,000 เท่ากัน มี2 critical และมีสุดยอด skill อย่างสไปรัลดราก้อนชาอยู่ด้วย
สไปรัลดราก้อนแชร์เหรอ
ได้ดราก้อนชาจากการทั้งหมดใน soul นี่ละสไปรัลดราก้อนชาละ
กาก้าต้องเน้นเกมรับแล้ว move มาช่องกลางที
ด้วยความยินดี ตัวข้าใน Sonic Mode จะได้รับ skill move
คิงอากิโตะโจมตีกาก้าเลย
รับคำสั่ง
เยี่ยมได้พลังชีวิต2หน่วยจากสไปรัลดราก้อนชาคิงอากิโตะ double attack ใส่ fighter เลย จบ turn ของฉันแล้ว อีกแค่นิดเดียวแท้ๆน่าเสียดาย
ไม่เป็นไรมาซาโตะทั้งนั้นเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียวชนะเห็นอยู่แล้วล่ะ
Draw Charge and Draw มาแล้ว ดีล่ะ มาดวลกันสักตั้ง ไร Dragonic Charge Plus
เพิ่มเกรดขึ้นมาด้วยเวทมนต์
ขอกากาทัวดราก้อนไปช่องขวา
กาก้าลงสนามอีกครั้งค่ะ
ไร Dragonic Thrust เอาการ์ดนี้เข้า soul ของกาก้าจะได้ skill Penetrate
เสริมพลังให้กาก้าด้วยเวทมนต์
กาเบิร์ตโจมตีคิงอากิโตะ
คิงอากิโตะมี soul 6ใบต้องโจมตี7ครั้งถึงจะโค่นสำเร็จค่ะ ใช้ soul guard จริงๆด้วย
ยังไม่หมดนะ
คิงอากิโตะเหลือ soul อีก3ใบ ถ้าโจมตีแบบนี้ต่อไปจะลดพลังชีวิตของนักสู้อากิโตะลงไม่ได้เลยค่ะ แล้วเทพแห่งเกมจะแก้ไขยังไง
กาก้าถึงตานายแล้ว
ยินดีอยู่แล้ว Penetrate
ไม่จริง
รับด้วย move รุกด้วย penetrate เป็นเรื่องที่รันมาสอนฉันมาทั้งนั้นแหละ ยูกะ
คิงอากิโตะเหลือ soul แค่ใบเดียว นักสู้ยูกะกำลังจะเปลี่ยนโหมดให้กาก้าค่ะ
Change กาแกทัวดราก้อน Blast Mode
ว้าว ลาสมอ
เป็น GE World ครั้งที่2ค่ะ
กาก้าปิดฉากคิงอากิโตะเลย
ด้วยความยินดี Penetrate!
Penetrate ของกาก้าที่โหมด change และรุนแรงขึ้นกว่าเดิม
สำเร็จ
คิงอากิโตะถูกทำลาย
Final Phase ไรชินกากันทัว Punisher ไม้ตาย ชินกาแกนทัว Punisher
มาซาโตะ
จบเกมผู้ชนะมิคาโดะยูกะ
ผู้ชนะ ฉันเอง